เปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวความรักของนางเอกสาวและนักร้องหนุ่มชื่อดัง เป็นใครมาติดตามกันค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่เปิดตัวคบกันเป็นแฟนแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มสุดเท่และนางเอกสาวลูกครึ่งที่ตอนนี้ศึกษาดูใจกันมาร่วมปี แล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะคะ ความรักเป็นของคนสองคนและค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆค่ะล่าสุดทำเอาแฟนๆรวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิงแซวยกใหญ่ เนื่องจากวันเกิดของสาวมารีปีนี้เนี่ยก็ก้าวเข้าสู่เลขสามกันแล้วนะคะ งานนี้หนุ่มพิชกาชัยเซอร์ไพรส์ด้วยการลงภาพคู่หวานๆโพสต์กลาง ไอ จี พร้อมคำอวยพรแฟนสาว Happy Birthday Girl ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวออกสื่อครั้งแรกอย่างชัดเจนค่ะ จะเป็นยังไงกับความน่ารักในครั้งนี้ มาชมกัน ทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้สาวมารีเองมีความสุขมากๆค่ะ